ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องผมหงอก นะครับ ผมหงอกเกิดจากอะไร นะครับ โดยทั่วไป ผมหนึ่งเส้นของเราประกอบไปด้วยเซลล์สร้างเนื้อผม ซึ่งเป็นโปรตีนและเซลล์สร้างเม็ดสีที่คอยทำหน้าที่ ป้อง ป้อนเม็ดสีเข้าไปในเส้นผม จึงทำให้ผม ของเรามีสีต่างๆตามพันธุกรรม ถ้าคนไหนมีเม็ดสีมากและเข้ม เข้มข้นมากก็จะสีเข้ม ส่วนคนที่มีสี น้อยผมก็จะสีอ่อนลง ซึ่งผมหงอกเกิดจาก เส้นผมที่เซลล์เม็ดสีไม่สามารถสร้างเม็ดสีออกมาได้ตามปกติ จึงทำให้มีแต่เส้นผมที่เจริญออกมา แต่สีผมไม่ออกมาด้วย เราจึงพบ พบเห็นเส้นผมเป็นสีเทาหรือสีขาวซึ่งเรียกว่าผมหงอกนั่นเอง กรณีที่มีผมหงอกยาวสนิท นั่นหมายความว่าเซลล์สร้างเม็ดสี ได้หยุดทำงานแล้วนั่นเอง นะครับ ก็คือผมหงอกขาวสนิทเลย ก็คือบ่งถึงว่าเซลล์สร้างเม็ดสีได้หยุดทำงานไปเรียบร้อยแล้ว สาเหตุของผมหงอกนะครับผมหงอกเกิดจากหลายปัจจัยทั้งจากธรรมชาติและปัจจัยภายนอกที่ส่งผลให้ร่างกายผลิต สีเมลานินลดลง ซึ่งเมลานินเป็นสารสำคัญที่ทำให้เส้นผมมีสีเข้ม ดังนั้นเมื่อเมลานินลดลงเส้นผมจึงเปลี่ยนเป็นสีขาว หรือเทาได้โดยปัจจัยหลัก ที่ทำให้เกิดผมหงอกได้แก่ ผมหงอกตามธรรมชาติ ผมหงอกตามธรรมชาติเกิดจากเมื่อเราอายุมากขึ้นการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีก็จะทำงานได้ลดลง ทำให้ผมที่ออกมาใหม่เป็นผมหงอก โดยปกติผมจะเริ่มหงอกโดยธรรมชาติเมื่ออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ผมหงอกก่อนวัย ผมหงอกก่อนวัยเกิดจากคนที่มีอายุน้อยโดยมีปัจจัยดังนี้ พันธุกรรมเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ความเครียดมีส่วนทำให้เกิดผมหงอกได้เร็วขึ้น คนที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่มีแนวโน้มที่จะเกิดผมขาวเร็วกว่าคนปกติถึงสี่เท่า จากโรคบางโรคเช่นผมร่วงเป็นหย่อมหรือโรคต่างๆ โรคหรือโรคด่างขาว โรคที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันต่อร่างกาย โรคที่ทำให้เกิดผมหงอกได้แก่โรคเบาหวาน โรคโลหิตจาง โรคไทรอยด์ โรคด่างขาว รวมทั้งการบาดเจ็บและโรคระบบประสาท ผมร่วงเป็นหย่อม การล้มป่วยบางอย่าง เช่นโรคมาลาเรียและโรคไข้หวัดใหญ่ นะครับ ช่วงอายุที่เริ่มมีผมหงอกขึ้นอยู่กับพันธุกรรม นะครับ ชาวต่างชาติที่มีผิวขาวจะเริ่มหงอกตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสี่ ปี คนผิวสีจะเริ่มมีหงอกตั้งแต่อายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี ชาวเอเชียจะเริ่มมีผมหงอกตั้งแต่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ถ้ายิ่งหงอก ถ้าผมหงอกยิ่งถอนยิ่งหงอกจริงหรือไม่ ผมหงอก ประเด็นที่ว่ายิ่งถอนผมหงอก ผมหงอกจะยิ่งขึ้น นั้นอธิบายว่าไม่เป็นความจริง เพราะการขาดสารอาหารบางตัวเช่นวิตามิน บี สิบสอง อาจทำให้มีผมหงอกได้ ในบางกรณีความเครียดอาจทำให้ผมหงอกได้เช่นกัน บางคนเชื่อว่าความเครียดทำให้ร่างกายขาดวิตามิน บี ถ้ากินวิตามิน บี ขนาดสูงอาจทำให้ผมหงอกกลับมาดำได้ การกินยาบางตัวเช่นคลอโรควินอาจทำให้คนที่มี ผมสีอ่อนหรือผมสีน้ำตาลแดงกลายเป็นสีขาวได้ด้วยเช่นกัน ทางนี้ผมหงอกไม่สามารถรักษาได้ทำได้เพียง เล็มออก หรือย้อมสีผมเพื่อปกปิดผมหงอกเท่านั้น ผมหงอกเกิดจากหลายปัจจัยตามทั้งตามธรรมชาติกรรมพันธุ์และ การขาดสารอาหาร ซึ่งการถอนผมหงอกไม่ได้ทำให้ผมหงอกเพิ่มขึ้น แต่ทำให้หนังศีรษะอักเสบได้ ดังนั้นวิธีแก้ผมหงอกถาวรคือการดูแลสุขภาพให้สมดุลลดความเครียด และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นวิตามิน บี สิบสอง เพื่อป้องกันไม่ให้ผมหงอกก่อนวัย หากมีผมหงอก มากจนสร้างความกังวลควรกังวลมากควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือหาวิธีจัดการอย่างเหมาะสม นะครับ ดังนั้นผมหงอกมีหลายสาเหตุ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เกิดตามธรรมชาติมากกว่า นะครับ ก็ต้องถ้ามันหงอกก่อนวัยก็อาจจะปรึกษาแพทย์ได้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ